วันนี้แอมก็จะมาแนะนำน้ำมันนวดที่ทำให้แขนขาเราเล็กลงได้ด้วยเพียงแค่การนวดนะคะ นี่เลยค่ะ หอม Body Contour ค่ะ น้ำมันหอมที่รังสรรค์ขึ้นมาให้สาวๆอย่างเรา มีเรียวแขนเรียวขาที่สวยงามได้ด้วยเพียงแค่การนวดค่ะ แอมก็ได้น้ำมันหอมขวดนี้มาจากเพื่อนที่สนิทของแอม ซึ่งขาสวยมากๆเลยนะคะ แอมก็ได้กระซิบถามเขาไปค่ะว่า เฮ้ยแกทำไมขาแกสวยจัง เพื่อนแอมบอกว่าใช้แค่น้ำมันหอมขวดนี้นวดเป็นประจำค่ะ แอมก็ใช้มาประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะเพื่อนๆ แขนขาเล็กลงจริงเลยค่ะ วิธีการใช้ก็ง่ายมากเลยนะคะ ใช้นวดนวดทาทาเป็นประจำหลังอาบน้ำค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะ ไม่แสบ ไม่กัดผิว ไม่ออกร้อนผิวเลยนะคะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผิวแอมเนียนเรียบสวยนะคะ แอมใช้เจ้าน้ำมันหอมขวดนี้แหละค่ะ ผสมน้ำนมแช่ผิวไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปเสียเงินเข้าสปาผิวแพงๆแล้วนะคะ ทำอยู่บ้านได้เองค่ะ ประหยัดดี เพื่อนๆคะ น้ำมันหอมขวดนี้นะคะ คุณภาพและมาตรฐานระดับสากลเลยนะ และยังได้รับรางวัลการันตีอีกมากมายนะคะ ซึ่งรับรองค่ะว่าใช้แล้วผลจริงปลอดภัยไม่เป็นอันตรายค่ะ เรามาหุ่นดี ผิวสวยเนียนเรียบ แขนขากระชับ ไร้เซลลูไลท์ ไร้ผิวเปลือกส้ม ด้วยการนวดนวดเป็นประจำ ด้วยน้ำมันหอม Body Control ขวดนี้ค่ะ